สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องช่วงข้าวตั้งท้องข้าวออกรวงข้าวสุกแก่ มีโรคอะไรบ้างที่เราต้องระมัดระวังเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นปลายทางแล้วนะครับที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าวของเรา จะได้มากได้น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับช่วงนี้ด้วยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เข้าจะช่วงเข้าฤดูหนาวนะครับแต่ปัญหาคือมันมีฝนตกลงมา พอมีฝนตกลงมาปั๊บเนี่ย โรคที่ตามมาในข้าวเนี่ยส่วนมากเป็นโรคเชื้อรา เพราะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่าโรคใน3ระยะนี้เนี่ยมีโรคอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้และป้องกันให้ได้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนะครับจากกรมการข้าว ที่ผมนำมาพูดในวันนี้เนี่ย จะเป็นเชิงที่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เพราะว่า คลิปของโรคข้าวเนี่ยประมาณ24โรคเนี่ยผมทำไว้ละเอียดพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นช่อง YouTube ของผมนะครับโลกแห่งการเกษตร ถ้าใครอยากดูโรคข้าวแบบละเอียดนะครับตามลูกศรสีแดงเนี่ยเข้าไปตรง playlist ของช่องผมเนี่ย จะมีทุกโรคนะครับแล้วก็พวกแมลงศัตรูข้าวเนี่ยมีทุกตัว นะครับสามารถไปชมได้แต่วันนี้จะ เล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ฟังและก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ มาเริ่มกันที่ระยะตั้งท้องนะครับระยะตั้งท้องเนี่ยมีโรคอยู่5ชนิด5โรคที่เราต้องระมัดระวัง 1. โรคใบไหม้หรือโรคไหม้นั่นเองนะครับ 2. โรคถอดฝักดาบ 3. โรคขอบใบแห้ง 4. โรคกาบใบแห้ง 5. โรครากปมนะครับ มาเริ่มกันที่โรคแรกคือโรคใบไหม้ โรคนี้เนี่ย เป็นในทุกระยะนะครับตั้งแต่กล้าจนถึงออกรวงเลยนะครับเป็นโรคยอดฮิตเป็นโรคที่เป็นบ่อยมาก เชื้อสาเหตุเนี่ยเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไพริคิราเรียอาการเขาตามภาพที่เห็นนะครับ แรกๆเนี่ยมันจะเป็นจุดสีเทาๆ เป็นรูปแฉกนะครับอันนี้เป็นลักษณะของโรคใบไหม้ ด้านขวามือเนี่ยนะครับถ้าเป็นมากมันจะเป็นด้านซ้ายมือ สปอร์สีดำๆตรงกลางเนี่ยเป็นสปอร์ของเชื้อราอันนี้เป็นมากแล้วนะครับ พอเป็นปุ๊บมันเป็นเยอะมันก็จะลามไปง่ายไอ้โรคพวกนี้ลามไปง่ายเพราะเชื้อรามันไปกับสปอร์ พอเป็นเยอะบริเวณที่มันเป็นเนี่ยมันจะยุบลงนะครับยุบลงเป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่ อันนี้ผมเคยทำ 2-3 คลิปเกี่ยวกับโรคใบไหม้เพราะปีนี้ระบาดหนักพอสมควรนะครับ ก็คือโรคแรกที่มากับข้าวช่วงระยะตั้งท้องพึงระวังให้ดีนะครับ มาดูวิธีการป้องกันโรคใบไหม้กันบ้างนะครับ วิธีการป้องกันโรคใบไหม้เนี่ย สารชีวภัณฑ์เนี่ยโดยมากส่วนมากเลยนะครับจะใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือราเขียวที่เรารู้จักกันนะครับ อันนี้ใช้พ่นในการป้องกันไว้ก่อนจะดีมากเลยนะครับ ส่วนสารเคมีหากว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เราจะใช้เนี่ยมันเอาไม่อยู่ ก็หาเลือกซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไป เช่น พวกไตรโซคาโซน คาซูกาไมซิน อิดิเฟนฟอส ไอโซโพไทโอเลน คาเบนดาซิม นะครับ ใช้ตามอัตราที่กำหนดข้างขวดข้างซองนะครับ อย่าใช้เกิน เพราะว่าถ้าใช้เกินเนี่ยมันก็จะมีปัญหาบางครั้งมันเป็นพิษกับข้าวเราก็มีนะครับ โรคที่2ของระยะตั้งท้องนะครับ ก็คือโรคถอดฝักดาบ สาเหตุเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งชื่อว่าฟิวซาเรียม อาการก็ตามที่เห็นนะครับ มันจะเป็นเชื้อราขาวๆเกาะบริเวณข้อป้องนะครับ ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ย ตามชื่อนะครับ ถอดฝักดาบก็คือ ข้าวที่มันออกมาเนี่ย มันจะมีต้นสูงกว่าเพื่อน เป็นโดเดเลยเห็นให้เห็น ถ้าเราไปดู ตรงข้อป้องเขาเนี่ยนะครับ มันจะมีเชื้อราขาวๆอยู่ อันนี้เป็นลักษณะของโรคถอดฝักดาบนั่นเองนะครับ โรคนี้เนี่ยครับสามารถพ่นสารชีวพันธุ์ป้องกันได้ก็คือพวกไตรโคเดอร์มา หรือว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะคลุกตั้งแต่ช่วงที่ จะหว่านข้าวหรือว่าฉีดพ่นตั้งแต่ระยะเล็กเลยก็ได้นะครับ สามารถ ป้องกันเชื้อราพวกนี้โรคถอดฝักดาบได้ดีพอสมควร ส่วนสารเคมีที่ใช้คลุกนะครับ ก็จะมีพวกแมนโคเซปแบบเป็นผง ใช้อัตรา 3 กรัมต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลนะครับ หรือ ใช้พวกสารละลาย ที่มีชื่อว่าสารละลายโซเดียม ไฮโปคลอไรด์ ชื่อการค้าส่วนมาก ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้จะเป็นพวกคอรอกความเข้มข้นประมาณสัก 5% นะครับ อัตรา 1:9 นะครับ คอรอก 1 ส่วนแล้วก็น้ำ 9 ส่วน แช่เมล็ดพันธุ์สามารถป้องกันโรคถอดฝักดาบได้นะครับ โรคที่ 3 คือโรคขอบใบแห้งนะครับ สาเหตุเชื้อโรคนี้เกิดจากพวกแบคทีเรียที่มีชื่อว่าแซนโทโมเนตนะครับ ตามชื่อเลยขอบใบแห้งก็คือขอบใบเนี่ยมันจะแห้งเข้าจากขอบใบเข้าหากลางใบ โรคนี้สังเกตได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นขอบใบแห้งเกิดจากพวกแซนโทโมเนตเนี่ย บริเวณขอบใบที่มันเป็นเนี่ยมันจะเป็นปุ่มสีเหลืองๆนะครับ ตรงนี้แหละครับมันเป็นปุ่มน้ำเยิ้มๆออกมาหน่อย อันนี้เป็นลักษณะของแบคทีเรียนะครับ เป็นลักษณะของแบคทีเรียโดยทั่วไปเลย ถ้าเป็นในพริกอะไรพวกนี้เวลาจับดูมันจะเหม็นๆเหนียวๆเหนืดๆหน่อยนะครับ อันนี้ในข้าวมันจะเป็นปุ่มสีเหลืองๆอยู่บนขอบใบ นะครับ อันนี้คือลักษณะของโรคขอบใบแห้ง วิธีป้องกันกำจัดโรคขอบใบแห้งนะครับ สารชีวพันธุ์เนี่ย ไม่มีรายงานว่า ใช้สารตัวไหนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็ใช้สารเคมีพวกไอโซโพไทเลน คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ สเตโตไมซินซัลเฟตบวกออกซิเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์หรือไตรเบสิกคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับ แต่ยาพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับ พวกคอปเปอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันเป็น ยาออกจะร้อนนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังใช้อัตราตามที่เขากำหนดนะครับ ถ้าไม่ใช้พวกคอปเปอร์ซัลเฟตก็เลี่ยงไปใช้ตัวอื่น เช่นไอโซโพไทโอเลนพวกนี้นะครับ แต่ต้องย้ำอย่างนึงนะครับ ใช้ในปริมาณที่เขากำหนดตามข้างซองข้างขวดนะครับ โรคที่ 4 คือโรคกาบใบแห้ง โรคกาบใบแห้งเนี่ยเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่ง ชื่อว่าไรซอกโตเนีย เชื้อราชนิดนี้จะเข้าทำลายบริเวณกาบใบนะครับ ตามรูปที่เห็นเนี่ย มันจะเป็นจุดสีดำๆเทาๆหน่อยนะครับ ตรงบริเวณขอบแผ่นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลออกดำ ตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยคือพวกเนื้อเยื่อกาบใบของข้าวเนี่ยนะครับ มันถูกทำลาย มันก็จะเป็นออกสีเหมือนไฟลนนะครับ เหมือนไฟลนแล้วมันเผาเป็นสีเทาๆหน่อยแบบเดียวกันนะครับ ตามรูปที่เห็นเนี่ย โรคพวกนี้นะครับเป็นโรคที่ รบกวนข้าวเราพอสมควร เพราะว่าถ้ามันเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยข้าวเราเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตก็น้อย ผลผลิตก็น้อยตามไปด้วยนะครับ การป้องกันกำจัดโรคกาบใบแห้งเนี่ย ก็ใช้พวกสารชีวพันธุ์ เช่นบาซิลัสซับติลิส ซึ่งเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นแบคทีเรียนะครับ ใช้ผสมน้ำฉีดได้เลย ซองหนึ่งที่ผมเคยซื้อเนี่ยก็ประมาณ 20 บาทไม่แพงนะครับ ซองหนึ่งก็ผสมน้ำ 20 ลิตรได้เยอะพอสมควรนะครับ หรือบางคนก็ ไม่ชอบพวกสารเคมีก็จะซื้อพวกนี้มาตุนไว้เป็นปีเป็นปีในกรณีที่ แหล่งที่มันมีการระบาดของพวกนี้นะครับ จริงๆบาซิลัสซับติลิสเนี่ยไม่เฉพาะในโรคกาบใบแห้งนะครับ โรคใบไหม้โรคที่เกิดจากเชื้อราเนี่ยได้หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อที่ปลอดภัยต่อคนพอสมควร หากจะใช้สารเคมีก็ใช้พวกโพพิโคนาโซล เพนไซคูรอนพวกนี้นะครับ ก็ใช้ในอัตราที่ระบุนะครับ อย่าใช้เกินอัตราที่กำหนด เพราะว่าการพ่นเนี่ย ต้องย้ำไว้ก่อนว่าสารเคมีเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับพืช พอพ่นเข้าไปแล้วพืชก็จะต้องขับออกมาอยู่ดีนะครับ ถ้าขับมาไม่หมด ถ้ามันออกรวงเนี่ยนะครับ มันก็จะตกค้างในข้าวของเรา เราก็เป็นคนกินเองนั่นแหละนะครับ การพ่นนะครับสารโรคกาบใบแห้งเนี่ย พ่นเฉพาะจุด เพราะว่าโรคนี้เนี่ยจะไม่ค่อยระบาดไปไกลนักนะครับ ถ้าเป็นโรคกาบใบแห้งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นหย่อมๆ ก็พ่นเฉพาะหย่อมก็พอนะครับ โรคที่5นะครับคือโรครากปม โรคนี้เนี่ยแปลกประหลาดกว่าเพื่อน ไม่ใช่เชื้อโรค แต่เป็นสัตว์นะครับ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคือไส้เดือนฝอย ชื่อว่าเมลอยโดกายกรามิโคล่า ไส้เดือนฝอยชนิดนี้เนี่ย จะทำให้รากข้าวเราเนี่ยเกิดเป็นรากปม เหมือนปมรากปมถั่วต่างๆเนี่ยนะครับ เคยเห็นไหมฮะ รากปมถั่วหรือว่า พวกพริกเนี่ยที่มันเป็นโรครากปม ตอนนั้นก็เป็นเกิดจากไส้เดือนฝอยเหมือนกัน ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับพริก อันนี้ก็เกิดจากไส้เดือนฝอยนะครับ ไส้เดือนฝอยพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นดูด น้ำเลี้ยงจากบริเวณรากพืช ทำให้รากพืชเนี่ยแบ่งตัวแบ่งเซลล์เนี่ย ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ เพิ่มปริมาณขนาดของเซลล์ขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ก็ดูดน้ำอยู่นั่นแหละนะครับ มันก็ใหญ่กลายเป็นปมอยู่ในรากข้าว ทำให้ข้าวเราเนี่ยไม่เจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตน้อย ถ้าเป็นมากข้าวก็ตายนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งในช่วงข้าวตั้งท้องก็ควรระมัดระวังให้ดีนะครับ การป้องกันกำจัดพวกโรครากปมเนี่ยสารชีวพันธุ์เนี่ยไม่มีนะครับ มีแต่ เช่นเรา เกี่ยวข้าวเสร็จอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปลูกพวกดาวเรืองตะไคร้พวกนี้เป็นการลดวงจรของพวกไส้เดือนและก็ดาวเรืองเนี่ย มีสารชนิดหนึ่งที่สามารถไล่พวกไส้เดือนฝอยในดินได้ดีพอสมควรนะครับ สารเคมีที่ใช้เนี่ยยังไม่มีนะครับเพราะว่า โรคนี้เนี่ย ไม่ว่าจะในพริกหรืออะไรก็ตามนะครับหรือข้าวก็ตามสารเคมีไม่มีตัวไหนเลยที่กำจัดพวกไส้เดือนฝอยได้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีสารเคมีบางตัว ที่ใช้ได้แต่ประสิทธิภาพมันไม่คุ้มค่านะครับบอกเลยว่ามันไม่คุ้มค่า วิธีการแก้ง่ายๆก็คือ ถ้าในนาข้าวเนี่ยถ้าเป็นโรครากปมเนี่ยปล่อยน้ำท่วมขังประมาณสัก30วัน จากนั้นก็ถ้าน้ำแห้งก็ไถตากดินนะครับเพราะว่าพวกไส้เดือนฝอยมันไม่ค่อยชอบน้ำนะครับหลังจากที่ระยะตั้งท้องไปแล้วนะครับ5โรคทีนี้ระยะออกรวงมีโรคไหนบ้างที่ต้องระมัดระวัง ระยะออกรวงเนี่ยมีทั้งหมด7โรคนะครับเยอะมากเลย มาจากช่วงระยะตั้งท้องเนี่ย5โรคนะครับได้แก่โรคใบไหม้ถอดฝักดาบ กาบใบแห้งขอบใบแห้งโรครากปมนะครับ ทีนี้เพิ่มใหม่2โรค จากระยะตั้งท้องเนี่ยมี5โรคแต่ระยะออกรวงเนี่ยเพิ่มใหม่จากระยะตั้งท้องเนี่ย2โรคคือ โรคเมล็ดด่างกับกาบใบเน่านะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ย5โรคผมจะไม่พูดถึงเพราะว่ากล่าวมาแล้ว จะพูดเพิ่มเติมคือ2โรคคือโรคเมล็ดด่างกับกาบใบเน่าเดี๋ยวเราไปดูกัน โรคแรกในระยะออกรวงก็คือโรคเมล็ดด่างนะครับ โรคเมล็ดด่างเนี่ยแปลกประหลาดมาก เพราะว่าโรคเมล็ดด่างเนี่ยมีสาเหตุจากเชื้อราทั้งหมด6ชนิดด้วยกัน มากเลยมากที่สุดในบรรดา โรคข้าวต่างๆที่ผมพบเจอนะครับตามรายงานของกรมการข้าวที่เขียนรายละเอียดไว้เนี่ยนะครับ เชื้อสาเหตุของโรคเมล็ดด่างเนี่ยนะครับมีทั้งหมด6ชนิดได้แก่ 1. เคอร์วูลาเรีย 2. เซอร์โกสปอราเชื้อตัวนี้ทำให้เกิดโรคใบขีดสีน้ำตาลในข้าว 3. ไบโพลาริสเชื้อตัวนี้ทำให้เกิดโรคใบจุดสีน้ำตาลในข้าว 4. ฟิวซาเรียม 5. ไตรโชโคนิส 6. สคาโรเดียมเชื้อโรคตัวนี้นะครับทำให้เกิดโรคกาบใบเน่า เพราะนั้นโรคเมล็ดด่างในข้าวเนี่ยเป็นโรคเดียวที่มีเชื้อโรคมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของโรคเมล็ดด่างนะครับ โรคเมล็ดด่างเนี่ยจะเป็นในช่วงข้าวออกรวงนะครับ พอออกรวงเสร็จปั๊บถ้าตามรูปที่เห็นเนี่ยนะครับตามชื่อมันเลย เชื้อเนี่ยมันจะเข้าไปทำลายเมล็ด เมล็ดเหี่ยวเมล็ดแห้งและก็ลีบตามภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ ทำให้ผลผลิตเราเนี่ยลดลงหรือถ้ามันเป็นมาก ไม่ได้เกี่ยวเลยก็มีนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่ผมว่าอันตรายมากเลยทีเดียว เราไปดูวิธีป้องกันกำจัดโรคเมล็ดด่างกันบ้างโรคเมล็ดด่างเนี่ย สารชีวภัณฑ์ที่ใช้ก็ใช้พวกไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยพ่นไปเลยนะครับพ่นในการป้องกันไว้ก่อน เช่นในลักษณะที่ว่า ฝนพายุมาช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาเนี่ยครับจริงๆมันไม่มีแล้วฝนเนี่ยมันเป็นปลายฝนแล้วแต่มันมาเนี่ย พอฟ้าครึ้มฝนมาเนี่ยความชื้นมันได้ พวกเชื้อโรคพวกนี้นะ5-6ตัวพวกนี้นะครับ มันก็จะเกิดตามมายิ่งข้าวเราจะออกรวงหรือออกแล้วช่วงนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรเนี่ยแต่ต้องพ่นไตรโคเดอร์มานะครับหรือ พ่นสารเคมีเช่นพวกโพพิโคนาโซนบวกไดฟิโคนาโซนโพพิโคนาโซนบวกโพคลาด ฟูซิราซอนหรือทีบูโคนาโซนหรือแมนโคเซปแต่สารเคมีเนี่ย ใช้ในกรณีที่มันเป็นแล้วนะครับไม่ต้องพ่นป้องกัน แต่ถ้าพ่นป้องกันเนี่ยให้ใช้พวกไตรโคเดอร์มาจะดีกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยปลอดภัยต่อคนแล้วก็ราคาจะถูกกว่าสารเคมีเยอะเลยทีเดียว ที่2คือโรคกาบใบเน่าโรคกาบใบเน่าเนี่ยเกิดจากเชื้อรานะครับ ชื่อว่าสคาโลเดียม โรคกาบใบเน่าเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ทำให้เกิดโรคเมล็ดด่างนั่นเอง โรคกาบใบเน่าเนี่ยเกิดจากเชื้อราก็จริงแต่พาหะนะครับ พาหะเนี่ยเป็นไรขาว พี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้าไปตรงทุ่งนาเนี่ยนะครับ จะมองด้วยตาไม่เห็นหรอกเพราะว่าไรขาวมันตัวเล็กนะครับ แต่ว่าตัวพาหะที่พาเชื้อราสคาโลเดียมไปสู่ต้นอื่นๆเนี่ยก็คือเจ้าตัวไรขาวนี่แหละครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกสปอร์ แต่ไรขาวเนี่ยทั้งดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นข้าวแล้วก็พาสปอร์ของเชื้อราเนี่ยสคาโลเดียมเนี่ยไปด้วย ทำให้โรคมันระบาดได้เร็ว ถ้ามันเป็นในช่วงระยะที่ข้าวออกรวงเนี่ยก็จะเป็นตามที่เห็นเนี่ยนะครับ ยังกำลังจะโผล่พ้นออกจากต้นมาเนี่ยก็ออกไม่ได้ แห้งตายซะแล้วนะครับ อันนี้เป็นเชื้อราตัวหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในระยะออกรวงเลยทีเดียวผมก็เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรจะเห็นแหละนะครับ ลักษณะข้าวเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละนะครับเขาเรียกว่าโรคกาบใบเน่าเกิดจากเชื้อราสคอโลเดียม โรคกาบใบเน่าเนี่ยมีวิธีการป้องกันกำจัดก็คือสารชีวภัณฑ์ก็คือพ่นพวกไตรโคเดอร์มานะครับ ส่วนสารเคมีเนี่ยก็แนะนำพวกไตไทออนหรือโอไมเป็นพวกกำจัดไรนะครับไม่ใช่กำจัดเชื้อราอันนี้กำจัดไร ส่วนยากำจัดเชื้อราก็ ใช้พวก สารตัวอื่นนะครับ เช่นกับพวกโรคใบไหม้ก็ได้นะครับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยสารกำจัดพวกนี้มันจะมี เขาเขียนบอกอยู่ว่า ใช้กับโรคใดได้บ้างพวกโพคราดก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ที่ผมแนะนำนะครับ ถ้ามันยังไม่เป็นเนี่ยผมว่าใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยคุ้มค่ากว่านะครับเพราะไตรโคเดอร์มาเนี่ย ใช้ได้สารพัดเชื้อเลยทีเดียวเกี่ยวกับเชื้อรานะครับ ทีนี้ระยะสุดท้ายคือระยะสุกแก่และก็ช่วงเก็บเกี่ยวก็คือระยะนี้แหละนะครับว่ามีโรคอะไรบ้าง ระยะสุกแก่เนี่ยโรคที่มีอยู่4โรคก็คือโรคใบไหม้ ในช่วงนี้เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าโรคใบไหม้นะครับเขาเรียกว่าไหม้คอรวง จริงๆมัน เชื้อโรคตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับมันเป็นมาตั้งแต่นู้นระยะกล้าจนถึงออกรวงเลย เชื้อตัวนี้เป็น เชื้อโรคที่ฮอตฮิตมากแล้วก็ปีนี้ก็เป็นเยอะด้วยโรคใบไหม้ แล้วก็ช่วงออกรวงเนี่ยเขาเรียกว่าโรคไหม้คอรวง โรคที่2ก็คือใบจุดสีน้ำตาลโรคที่3ก็คือโรคดอกกระถิน โรคที่4โรคใบขีดสีน้ำตาล ผมจะพูดอยู่3โรคเพราะว่าโรคใบไหม้เนี่ยหรือไหม้คอรวงเนี่ยพูดมาแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ โรคใบจุดสีน้ำตาลเนี่ยเชื้อสาเหตุเกิดจากเชื้อไบโพลาริสนะครับ เชื้อนี้เนี่ยถ้าเป็นแล้วเนี่ยทำให้เมล็ดข้าวเราเนี่ยเกิดโรคเมล็ดด่างนะครับอันนี้เป็นผลมาจากเชื้อตัวนี้แหละ ที่ว่าเขาโรคใบจุดสีน้ำตาลเนี่ยดูสังเกตดูภาพด้านซ้ายมือนะครับเริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นจุดก่อน นะครับ พอจุดมันลามเข้าหากันเนี่ยก็จะเป็นภาพตรงกลาง ตรงกลางที่มันเป็นขีดยาวๆต่อกันเนี่ยก็คือมันเป็นนานแล้วนะครับ มันเป็นจุดเล็กๆแล้วมันต่อกัน พอมันต่อกันมากเป็นเยอะไม่ได้รักษา มันก็จะเป็นภาพตามขวามือนะครับมันก็จะแห้งแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า มันเป็นระยะสุดท้ายของโรคใบจุดสีน้ำตาลนะมันจะแห้ง เพราะพวกเนื้อเยื่อของข้าวของเราเนี่ยเซลล์ต่างๆถูกทำลายแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของโรคใบจุดสีน้ำตาลที่เราสามารถสังเกตได้ วิธีป้องกันกำจัดนะครับถ้าเป็นสารชีวพันธุ์ก็เชื้อตัวเก่าแหละนะครับไตรโคเดอร์มาถ้ายังไม่เป็นเนี่ยพ่นป้องกันไว้เลยนะครับในช่วงนี้พ่นป้องกันไว้เลย แต่ถ้ามันเป็นแล้วทีนี้ใช้ตัวไหนยาเคมีนะครับ ก็เช่นพวกคาร์เบนดาซิมแมนโคเซปโพรพิโคนาโซนทีบูโคนาโซนคริโซซิมเมทิลคาร์โบเนซิมบวกแมนโคเซป ก็คือยาพวกนี้เป็นชื่อสามัญหาซื้อตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปตัวไหนก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้ สามารถฉีดพ่นในการกำจัดเชื้อราพวกนี้ได้ดีนะครับ แต่เวลาใช้เนี่ยไม่ว่าสารตัวไหนก็แล้วแต่ในช่วงระยะสุกแก่ระยะก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ ต้องอ่านฉลากให้ดีเพราะว่าเขาจะเขียนในฉลากว่าเว้นก่อนเก็บเกี่ยวกี่วันนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่เว้นเนี่ย ก่อนเช่น ยาบางตัวเขียนบอกว่าเว้นก่อน15วันก่อนเก็บเกี่ยว ถ้าในห้วงก่อนเก็บเกี่ยว15วันเนี่ยท่านไปพ่นลงไปเนี่ย ยาเคมีมันยังไม่ละลายมันยังไม่สูญหายไปจากต้นข้าวมันก็จะสะสมในเมล็ดข้าวซึ่งอันตรายต่อตัวเราและผู้บริโภคถ้าหากเรานำไปขายนั่นเองนะครับ โรคที่2คือโรคใบขีดสีน้ำตาลนะครับ โรคนี้เกิดจากสาเหตุที่ชื่อว่าเชื้อราเซอร์โคสปอรานะครับ ที่เรียกว่าโรคใบขีดเนี่ยด้านซ้ายมือเป็นภาพเริ่มต้นนะครับ โรคใบขีดสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นขีดยาวๆให้เห็นเลยตามภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ ซึ่งโรคก่อนหน้าเรียกว่าใบจุดใบจุดก็ตามชื่อเนี่ยคือจุดก่อนแต่นี่เป็นโรคใบขีดคือมันเป็นขีดเล็กๆก่อนเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นมากเข้ามากเข้าเนี่ยขีดมันก็จะ รวมตัวกันแผ่ขยายเข้าหากันนะครับ เมื่อจะเป็นขีดใหญ่เรื่อยๆเป็นปื้นสีน้ำตาลพอมันเป็นมากนะครับรวมกันมาก มันก็จะเกิดอาการใบแห้งตามภาพด้านขวานั่นเองนะครับ ซึ่งใบจุดสีน้ำตาลกับใบขีดสีน้ำตาลเนี่ยถ้าใครไม่ชำนาญนะครับ ก็จะสังเกตได้ยากหน่อยแต่ว่าลักษณะ2ตัวเนี่ยมีความลักษณะคล้ายกันอยู่พอสมควรนะครับ วิธีป้องกันและกำจัดโรคใบขีดสีน้ำตาลนะครับ ก็คือใช้สารชีวพันธุ์ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาในการพ่นในการป้องกันไว้ก่อนนะครับ หากกรณีมันยังไม่เป็น แต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยสารเคมีก็เลือกใช้พวกคาร์เบนดาซิมก็ได้นะครับ แล้วก็โรคใบขีดน้ำตาลเนี่ยเป็นสาเหตุให้เกิดโรคเมล็ดด่างในข้าวเรานั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นการป้องกันกำจัดรักษาโรคใบขีดสีน้ำตาลที่เราจะต้องเรียนรู้กัน โรคที่ 3 ก็คือโรคดอกกระถินนะครับ โรคนี้เกิดจากสาเหตุเชื้อรา ที่มีชื่อว่ายูซิแลกินอยเดียนะครับ อันนี้เป็นลักษณะอาการให้เห็นด้านซ้ายมือเนี่ย เมล็ดข้าวเนี่ยมันมีเชื้อราแตกออกมานะครับ เป็นสีเหลือง อันนี้ยังไม่แก่นะครับ ถ้าเป็นแก่แล้วเนี่ยสปอร์จะเป็นสีดำก็คือภาพด้านขวานั่นเองนะครับ ทำลายผลผลิตข้าวเราแล้วก็เมล็ดข้าวเราเนี่ยมันไม่น่ากินนะครับ เพราะว่ามันมีเชื้อราปนไปด้วยนั่นเอง อันนี้เป็นภาพให้เห็นชัดๆนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย ก็คือมันอยู่ที่เมล็ดข้าว เพราะว่าเชื้อราพวกนี้อาศัยแป้ง ในเมล็ดข้าวในการเจริญเติบโต พอด้านขวาเนี่ยมันแก่ตัวมาก็จะเป็นสีดำเป็นปมเชื้อรา จริงๆ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยสปอร์มันก็ปลิวไปไกลแล้วล่ะนะครับ วิธีป้องกันกำจัด พวกดอกกระถินเนี่ยนะครับ พวกโรคดอกกระถินเนี่ย สารชีวพันธุ์ก็พ่นไตรโคเดอร์มาป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันสามารถกำจัดเชื้อราได้หลากหลายมากมายกว่านะครับ ส่วนสารเคมีก็พ่นก็มีหลายยี่ห้อหลายชนิดนะครับ ในช่วงที่มีน้ำฝนลงในช่วงนี้นะครับ มีพายุเข้าเล็กๆน้อยๆปล่อยๆเนี่ย แล้วก็น้ำค้างแรงเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะช่วงข้าวระยะสุกแก่ข้าวตั้งท้องถึงระยะน้ำนมเนี่ย เราควรพ่นป้องกันไว้เลย เพราะว่าโรคนี้เนี่ยอาจจะมาเยอะในปีนี้นะครับ สารเคมีที่เราแนะนำก็คือโพรพิโคนาโซล โคโลทาโลนิล สองตัวนี้ก็มีตามร้านขายเคมีทั่วไปนะครับ ถ้ามันเป็นเนี่ยต้องพ่นในการกำจัดเลยทีเดียว ถ้าไม่กำจัด ข้าวของท่านจะเสียหายไปขายโรงสีเนี่ยเขาก็ไม่อยากรับนะครับ เพราะว่า มันเมล็ดข้าวมันแตกเสียหายแล้วก็เมล็ดข้าวมันไม่น่ากิน บางเม็ดเนี่ยออกสีดำเลยก็มีนะครับ ทำให้ข้าวเราเนี่ยราคาต่ำลงไปอีกนั่นเองนะครับ ระยะสุกเหลืองระยะเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับทำไมไม่ควรพ่นยาในระยะสุกแก่ เหตุผลก็คือ การพ่นยาเนี่ยโดยมากเกษตรกรเนี่ยนะครับชอบใช้ยาเกินอัตราที่กำหนด บางครั้งก็จ้างคนพ่น เนี่ยแหละครับช่วงระยะสุกแก่เนี่ยเป็นระยะหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับการจ้างคนพ่นเนี่ยโดยเกือบ 100% เขามักจะพ่นเกินอัตรา ถามว่าพ่นเกินอัตรามีผลยังไงนะครับ เช่นขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเขาให้ใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรพ่นลงไปในข้าวระยะตั้งท้องเนี่ยระยะสุกแก่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะระยะสุกแก่เนี่ยนะครับที่เราจะเก็บเกี่ยว เขาบอกว่ายาชนิดนี้เนี่ย งดก่อนเก็บเกี่ยว15วันนะครับ เขาพ่นก่อนเก็บเกี่ยว15วันจริงแต่ถ้าใช้ยาเกินเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้นะครับ เวลาพ่นเข้าไปในต้นข้าวของเราเนี่ย จงจำไว้เลยนะครับสารเคมี ไม่ใช่ธาตุอาหารพืชถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่พืชจะต้องกำจัดออกนะครับ พอพ่นสารเคมีเข้าไปปั๊บมันก็ดูดเข้าทางใบพืชแล้วก็เข้าผ่านท่อน้ำของต้นพืชเวลากลับออกมาก็กลับออกมาทางใบทางปากใบนะครับ แต่ปัญหาเวลากลับออกมาเนี่ย ถ้าใช้ในอัตราที่กำหนดกลับออกมาได้เกือบหมดเกือบ 100% นะครับบางช่วงก็ 100% แต่ถ้าใช้เกินกำหนด มันขับสมมุติมันขับได้แค่ 20% แต่เราใส่ให้มันซะ 50 มันก็เหลือส่วนเกินอยู่ในต้นข้าวนะครับ ทีนี้ส่วนนี้ที่มันเกินมันจะไปไหนล่ะครับมันก็อยู่ในเมล็ดข้าวของเรานั่นแหละ ถามว่าเมล็ดข้าวใครกินเราคนหนึ่งแล้วก็ผู้บริโภคที่ รับซื้อต่อจากเราคนนั้นแหละครับที่จะได้กิน ถามว่ากินอะไรกินยาที่เราฉีดเข้าไปนะครับ ทีนี้ การขับพวกสารพิษหรือสารพิษที่เราฉีดลงไปเนี่ยในต้นข้าวนะครับ พวกยากำจัดเชื้อรา มันจะมีการกำจัดสารพิษออกทางปากใบ แต่การกำจัดสารพิษพวกนี้จะต้องขึ้นอยู่กับ 1 ครึ่งชีวิตของสารที่เราพ่นลงไปนะครับ 2. อุณหภูมิ 3. น้ำ 4 แสงแดด ถ้าน้ำน้อยนะครับการคายน้ำก็น้อยไปด้วย ถ้าแสงแดดน้อยการคายน้ำก็น้อยไปด้วย นั่นก็หมายความว่าการกำจัดยาออกจากต้นข้าวของเราเนี่ยก็น้อยตามไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพ่นแล้วมันจะออกได้หมดนะครับในช่วงระยะเวลาที่มันจำกัด เพราะนั้นเวลาการพ่นในช่วงระยะสุกแก่เนี่ย ถ้าจำเป็นนะครับค่อยพ่นตามอัตราที่กำหนด ถ้าไม่จำเป็นเลยให้พ่นไตรโคเดอร์มาจะดีกว่านะครับตามเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมด สรุปนะครับระยะตั้งท้องก็มีโรคใบไหม้ถอดฝักดาบขอบใบแห้งกาบใบแห้งรากปม ระยะออกรวงเนี่ยก็มีโรค5โรคในระยะตั้งท้องแล้วก็เพิ่มอีก2โรคก็โรคเมล็ดด่างกับกาบใบเน่า ระยะสุกแก่เนี่ยคือโรคใบไหม้ใบจุดสีน้ำตาลใบขีดสีน้ำตาลโรคดอกกระถิน จะสังเกตว่าโรคใบไหม้เนี่ยนะครับเป็นทุกระยะเลยนะครับเป็นทุกระยะเลยเป็นโรคที่อันตรายพอสมควร แล้วก็ปีนี้นะครับช่วงเดือนตุลาเนี่ยมีพายุเข้าฝนตกปล่อยๆ ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้มากเลยทีเดียว ในการพ่นไตรโคเดอร์มาป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโรคเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่พ่นเนี่ยผมเชื่อเลยเกินว่า ท่านจะต้องได้เจอกับโรคใดโรคหนึ่งแน่ๆนะครับในสภาวะอากาศแบบนี้อากาศที่เป็นใจนะครับก็คือฟ้าปิดฝนตกปล่อยๆความชื้นได้เชื้อรามันชอบนะครับ ครับที่ผมพูดมาทั้งหมด ก็คือโรคที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องระมัดระวัง ในช่วงข้าวตั้งท้องข้าวออกรวงข้าวสุกแก่เนี่ยเพราะว่าโรคส่วนใหญ่เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราแต่แบคทีเรียก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นพวกเชื้อราเนี่ยอันตรายมากถามว่าอันตรายเท่าไหร่ทำนามาทั้งปี เสียช่วงปลายปีช่วงจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็น่าเสียใจอยู่พอสมควรนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดอยากรู้เรื่องไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากคอมเมนต์ไหนที่อยากรู้เรื่องไหนมากที่สุดจะทำเรื่องนั้นให้ฟังก่อนนะครับ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ